สวัสดีค่ะนาชาชาโน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาน้องๆออกมาเดินเล่นอีกนะคะ ไกลกว่าจาก ที่บ้านนิดนึงชาชาโน ชาชาแย่ๆนะ ชาชาดื้อค่ะ เขาจะนอน กับพื้นนะไม่ให้เขานอน เนื้อตัวเขาจะเป็น คันอ่ะเขาจะคันเนื้อคันตัว ชาชาโนอ่ะ เอ้ยให้ใช้สิเกิดสิชาชาโน แย่ เนี่ยเต้ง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 เป็นเด็กดีค่ะไม่ดื้อค่ะ โอ้ย ชาชาโน ช้าช้า ชาชาโนฮะ เนี่ยเห็นพื้นเห็นเด็ดๆไม่ได้เนี่ยชอบ เต้งๆรู้สึกว่าทางนี้ไม่เคยเดินเริ่มกลัวแล้วค่ะ <laughs> เปียกๆใหม่ๆเต้งๆว่าไม่เอาแล้ว เริ่มกลัวแล้วหาทางกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่เหมือนชาชานะ ยิ่งทางแปลกๆใหม่ๆแล้ว เขา อยากรู้ค่ะเต้งๆไม่ได้นะคะ ทางที่เขาไม่เคยเดินนะเขาจะกลัว เขาจะหาทางกลับทางเดิมค่ะแต่อันนี้เต้งๆกลับไม่ถูกหรอกเนี่ยไม่ใช่ทางเดิมนะ เขาเริ่มมองแล้ว แต่น้องชาฉาเขาจะ เดินนำทางค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่กลัวอะไรเลย เต้งๆก็จะตาม ทางนี้เราก็ไม่อยากให้เดินเนาะเขากลัวแบบไม่เคยพาเขาเดินอ่ะกลัวเขาแบบ วางยา อะไรเงี้ย กลัวเขาไป ดมกลิ่นอะไรแปลกๆหรือไป เลียพื้นอะไรเงี้ยกลัวมันมีนั่น ยาก็กลัวยาพิษ อะไรเงี้ย ชาชาโน แล้วเด็กๆนั้นเขาไม่เคยเดินแล้วเขาจะดมกลิ่นค่ะ เขาจะดมกลิ่นเขาจะหาทางกลับบ้าน เต้งๆเนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ เต้งชิงช่องแล้วชาชาโน เขาจะวางเครื่องหมายของเขา ว่าเขาเดินทางนี้นะเขาจะดมกลิ่น แล้วเขาจะรู้ว่าทางกลับบ้านไปทางไหน เขาจะดมกลิ่นไปเรื่อยๆ แล้วเขาไม่เคยเดินแล้วเขาจะ วาง วาง วางอะไรเขาเรียกวางอะไร เขาจะ ชิงช่องไปตลอดทาง ไม่มีเขาจะบังคับให้ออกมา <laughs> จริงๆเนาะ เนี่ยเขาจะเริ่มดมกลิ่นแล้ว ถ่ายไปด้วย ดูเขาไปด้วยมันก็ลำบากนะ บางคลิปอาจจะ ไม่สวยก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่ <laughs> เราก็อยากให้ดูธรรมชาติที่ตามพาเขาออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง ธรรมชาติของเด็กค่ะ ถ่ายแต่ในห้องมันก็ ไม่มีอะไรจะดูเนาะถ่ายธรรมชาติของเขา เขาชอบยังไงแปลกๆใหม่ๆ ก็จะพาเขาเดิน นี่ก็ไม่เคยมาหรอกแต่ก็พาเด็กหาทางออก หาทางกลับบ้าน อันนี้เป็นตึกรัฐบาลค่ะ ที่อยู่เป็นคือตึกของ เรียกอะไรตึกส่วนบุคคล อันนี้เป็นตึกรัฐบาลพื้นมันจะไม่เหมือนกัน เขาจะเก่าๆหน่อยนะ ตึกรัฐบาลจะเก่าๆหน่อย ชาชาโน ชาชาจะดื้อมากเลย เขาจะชอบ ชอบแบบว่าอะไรที่ใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆเขาจะอยากเรียนรู้อ่ะ เขาจะดมกลิ่นเขาจะมั่วเลย เราอยากให้เดินทางนี้เขาก็ไม่เดินนะ เขาจะเดินวกไปวนมาอะไรของเขาไม่รู้ เขาจะดมกลิ่นนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เด็กๆค่ะ เด็กๆเด็กๆดื้อ เด็กๆไม่เชื่อฟัง พยายามหาทางกลับบ้านพาเด็กๆหาทางกลับบ้าน ก็ไม่หลงหรอกแต่มันต้องอ้อมต้องหาทางออกค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกด ไลค์กดติดตามให้ย่าอบกับเด็กๆด้วยนะคะ ช่วยย่าอบหาทางกลับบ้านด้วยค่ะ <laughs> เราจะต้องหาทางกลับบ้านก่อนค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ